แต่เรื่องนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้เมื่อวานอมรินทร์ทีวีคนดูต้องเกือบ2 ล้านนะข่าวนี้
อืม
เพราะอยากจะพิสูจน์กันว่าตกลงแล้วที่วัดชายนาอยุธยาเสียงเปรตจริงไหมคือเสียงมันชัดเกินไปพระบอกที่ท่านถ่ายเอาไว้เนี่ยครั้งที่3แล้วก็เลยถ่ายเดี๋ยวเปิดให้ฟังสั้นๆก่อน
ขนลุก
ลุกมา
พี่เข็บไม่ได้เปิดเสียงหวออะไรใช่ไหมในชุมชน
ไม่ได้เปิดแล้วคือเมื่อวานเนี่ยเราเจอกับพระที่ถ่ายคลิปท่านบอกว่าจริงๆแล้วท่านได้ยินมา2 ครั้งแล้วก็ยังพูดกับพระลูกวัดที่อยู่ห้องข้างบอกได้ยินไหมถ้าได้ยินคนเดียวเนี่ยท่านผวาแล้วนะปรากฏก็ได้ยินกันทั้งวัดท่านก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายเพราะมันจะมีเสียงเนี้ยประมาณสัก
โอ้
2:00 ของวันพระวันขึ้น15 ค่ำ
อ๋อ
ท่านถ่ายปุ๊บท่านก็เก็บเอาไว้แล้วท่านก็เลยมีชาวบ้านมาขอท่านก็ให้
อืม
เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นก็บอกก็ได้ยินเหมือนกัน
อืม
นึกว่ามีคนทำปรากฏว่าวันนี้ค่ะนักข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปถามเลยที่วัดชายนาตำบลเจ้าเจ็ดไปถามชาวบ้านแถวนั้นชาวบ้านบอกแบบนี้บอกเอาจริงนะได้ยินเหมือนกันแล้วบอกว่าพระ ถ้าจะทำเสียงเหมือนเสียงซ้อนขึ้นมาท่านจะทำทำไม ไม่มีประโยชน์อะไรกับวัดเลยคนไม่มาทำบุญด้วยซ้ำเพราะคนกลัวเชื่อว่าเป็นของจริงเพราะตัวเองก็เคยได้ยินเราไปเจอคนเก่าแก่แถวนั้นคุณอัมพรบอกว่า
อืม
วัดเนี้ยแรงมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแค่ไม่เคยเป็นข่าวเฉยๆ
อืม
เว้ยเมื่อก่อนตัวเองมาบวชเหรอได้ยินมากกว่านี้อีกได้ยินเสียงผู้ชายบ้างเสียงผู้หญิงบ้างมาขอส่วนบุญเลยนะนี่ยังแค่เสียงเปรตเชื่อว่าพระเองก็ได้ยินก็น่าจะมาขอส่วนบุญส่วนกุศลท่านก็ทำบุญกันไปเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณอัมพรนะคะ
ใหญ่
ไม่มีเครื่องเสียงครับเครื่องเสียงที่นี่ไม่มีไหม้หมด
ไม่มีนะ อืม อืมอืมไม่หมดเนาะ
แล้วเมื่อก่อนที่แผ่นดินไหววันที่18ป่ะ
อ่า
มันมีร้องท่านพระท่านบันทึกไว้อีก
ไม่เหรอ
ก็กำลังนั่งคุยกันเรื่องเปรตนี่แหละแล้วแผ่นดินไหวพอดี
ไม่เหรออื
<laughs>
ม แต่เราสรุปแล้ววัดเราไม่เปิดเครื่องเสียงแน่เนาะ
ไม่มี เครื่องเสียงไม่มีใช้
อืม
ก็มีแต่ตู้ไอ้
นี่
อ๋อ
เมื่อเสียงมันออกมาแบบโอ้โหโหยหวนใช่ไหม
ใช่
ชวนขนลุกเหลือเกิน
เสียงมันชัดเกินน่ะ
ก็เลยมีคนที่บอกว่าอยากเจอเหมือนกัน
เฮ้ย
ก็เลยไปท้าพิสูจน์ฮะคุณผู้ชมที่วัดชัยนาที่เจ้าเจ็ดอำเภอเสนาอยุธยานี่
ค่ะ เฮ้ย
เห็นบอกว่าไปล่าแล้วก็ไปท้าหาผีเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่
ไหนอยากเจอเปรตลองดูหน่อยฮะ
วัดชัยนานะครับ เดี๋ยวเรา
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพิสูจน์ สิ่งลี้ลับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดชัยนานะครับ เดี๋ยวเราดึกๆเราจะ ให้ดูอีกที เปิดเสียงให้ฟังก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราเปิดเสียง
เราจะดูสิ่งลี้ลับ เรามาดู
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะ เดี๋ยวรอดึกกันนี้นะ ดึกกันนี้
นี่
เขาบอกเขารอดึกกว่านี้แต่จริงๆอ่ะ
ไม่เจอ
เราบอกแล้วนะว่าให้ไปวันพระ เมื่อวานไม่ใช่วันพระ
<laughs> เราไม่ได้บอกพี่เก๋แต่หลวงพ่อเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอทุกวันพระขึ้น 15 ค่ำ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อืม
ถ้าอยากจะเจอก็มาคืนวันพระ15 ค่ำในวันเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะฮะ
ฮะ
เขาก็เลยบอกว่าไปวันอื่นนะไม่เจอหรอก
อุ๊ย
วันนี้คุณผู้ชมฮะแต่เสียงมันน่ากลัวมากเลยนะ
คืนนี้วันพระนี่
แต่ไม่ใช่พระ15 ค่ำมั้งรู้สึก
อ๋อเหรอ อ๋อโอเค
วันนี้พระครูปลัดอนงฮะคุณผู้ชมเจ้าคณะตำบลเจ้าเจ็ด ก็มีการบอกเหมือนกันเป็นท่านเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดชัยนาเขาบอกว่าคลิปที่เผยแพร่ออกไปก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อืม ค่ะ
ยืนยันว่าหลวงพ่อท่านเนี่ยไม่ได้มีการตกแต่งหรือทำคลิปเสียงอะไรขึ้นมาแน่นอนเพราะไม่รู้ว่าจะขึ้นเพราะไม่รู้ว่าจะทำขึ้นมาทำไม
อืม ใช่
และท่านก็ฟังแล้ว ท่านก็ได้ยินเสียงจริงๆท่านพระครูปลัดอนงเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเจ้าคณะตำบลเจ้าเจ็ดเนี่ยแล้วก็บอกว่ามีการนำมาเล่าขานกันในวัดจนลูกศิษย์เห็นคลิป
อืม อาๆๆๆ
จึงขอคลิปแล้วก็นำไปโพสต์ เห็นมีการบอกเหมือนกันบอกว่าของแบบนี้ไม่ได้เห็นกันทุกคนหรอกหลวงพ่อบอกนะ
อืม
เนื่องจากสิ่งลี้ลับหรือว่าผีสางเป็นกายทิพย์ไม่มีตัวตนไม่สามารถเห็นได้ทุกคนเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อืม
ท่าน ก็ส่วนหนึ่งที่เราความเชื่อก็น่าจะเป็นพวกจิตดวงจิตวิญญาณพวกนี้ นะพวกที่มาขอส่วนบุญหรืออะไรเราก็ไม่รู้นะเพราะเราความเชื่อเราเป็นอย่างนั้นใช่ไหม เนี่ยเพราะว่าท่านก็ นั่นไว้คือพระองค์นี้ท่านไม่สบายอยู่ หัวค่ำท่านจะจำวัดท่านจะตื่นมาตีหนึ่งตีสองทุกประจำท่านร่างกายเบิกตายไม่ดีแล้วก็ท่านก็ตื่นมาได้ยินเสียงดังอย่างที่เราได้ยินเสียงดังแต่ รับประกันได้ว่าไม่ได้ ทำขึ้นไม่มีเครื่องมืออะไรที่จะทำเสียงอย่างนี้ขึ้นมาเป็นเสียงจริงท่านก็เคยอัดมาให้ดูก่อนนี่นาน
อืม
อ่ะ คุณผู้ชมฮะแต่ถ้าเอาแหละถ้าไปถามเคยสัมภาษณ์หลวงพ่อพยอม
ค่ะ อืม
ท่านก็จะบอกว่ามันเป็นจิตปรุงแต่งขึ้นมาแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็แล้วแต่คนเชื่อกับคนไม่เชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน
ค่ะ
กลับมาตรงนี้ดีกว่า
แต่เราปรุงแต่งเสียงกันได้ชัดขนาดนี้เหรอมันชัดไปอะ
ไม่ ได้จริงๆโอ้